สวัสดีครับ และนี่ก็คือ Chut's Journey สิงหาคมอาจถูกนิยามว่าเป็นเดือนของเมฆฝน เมฆฝนในความรู้สึกของแต่ละคนไม่เหมือนกัน สำหรับผมแล้ว เมฆฝนคือสัญญาณของชีวิต วันนี้ผมออกมาใช้ชีวิตวันหยุดด้วยการมานั่งดื่มกาแฟดีๆสักแก้ว หาหนังสืออ่านที่ค้างคาไว้นาน และที่สำคัญคือ วันนี้ออกมาสร้างบทสนทนากับมิตรสหายท่านหนึ่ง ที่ชื่อเทพเต้ย ผมกำลังพาไปที่ร้าน Paper Plane Project ร้านจะอยู่ที่ตึก ที วัน ชั้น สี่สิบ บรรยากาศดี มีเครื่องดื่มให้ มีพื้นที่ให้นั่งทำงาน นั่งประชุม และนั่งอ่านหนังสือ ด้านหน้าตึกจะมีคุณตัน กำลังเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่ นี่คือ เตย เต้ยนั่งอยู่ท่ามกลางดอกไม้สีแดง ในร้านกาแฟสีแดง ทำให้นึกถึงทฤษฎีรถสีแดง
ยืนถ่ายตั้งนานไม่รู้เลย
ฮะ
ยืนถ่ายตั้งนานไม่ได้ไม่รู้ตัวเลย
รู้ได้ไงอะ
ยืนถ่ายตรงตรงเนี้ยตั้งนาน
รอไม่รู้กินอะไรอ่ะคลิปเหรออันนี้เป็นคลิปด้วยเหรอ
ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับ Chat Journey อี
Chut's Journey อีกแล้ว
พี ที่
ร้อยหนึ่ง
ต่อจากน้ำมนต์ที่ไปเล่นน้ำตกมานะครับร้อยหนึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ตึกที่ใกล้ที่ทำงานเราที่สุดแต่ไม่บอกที่ไหน
เฮ้ยอย่าบอกดีไม่บอกไม่บอก
ไม่บอกที่ไหนให้ดูเอาเองไม่บอกที่ไหนให้เดาเอา
โกโปรตายอ่ะ
นี่คืออะไรครับ
คือที่ช้าเพราะว่าเปิดไม่ได้ คือแบตมันเสื่อม
ใช่เป็นแทนที่นัดกันกระทันหันไม่ได้ตั้งใจมาถ่ายด้วย ไม่บอกจะได้แต่งตัวเท่ๆนี่ก็อยู่บ้านเลย
เซ็งเลย โอ้โห
เดี๋ยวจะมากินกาแฟสองร้านแล้วก็อ่านหนังสือ
อันนี้เริ่มต้นที่ร้านอะไรอ่ะ
ไม่รู้เจอเข้ามาเลย
ทฤษฎีรถสีแดง สื่อให้เห็นว่าถ้าเราตั้งใจมองหาสิ่งใดแล้ว เราก็มักจะพบเจอสิ่งนั้นอยู่บ่อยๆ เช่นเดียวกับความสุข ถ้าเกิดเราตั้งใจตั้งเป้าว่าจะมองหาความสุขแล้ว ความสุขก็มักจะอยู่รายรอบเราอยู่เสมอ
นั่งนั่งอยู่เราล้วงกระเป๋า เจอเงินในกระเป๋าคือดีใจมาก นี่แล้วก็จะขึ้นไปที่ชั้น สี่สิบ นะครับ โดยหาทางขึ้นลิฟต์กันก่อน ก็จะตามป้ายที่ชูก้าบาร์มานะ เพราะนั้นน่าจะใช้ลิฟต์ตัวเดียวกันครับ เข้ามาปั๊บก็เลี้ยวซ้ายเข้าไป จะเจอกับปึ้ง ลูกศรชี้บอกนะครับ ทางไปลิฟต์ ก็เลี้ยวซ้ายอีกทีก็จะเจอลิฟต์สองตัวตัวนี้ ค่อนข้างจะไฮเทคนะครับ เพราะว่ามีหน้าจอ แอล อี ดี ให้กดชั้น ไม่มีปุ่ม
ต้องกดอะไรอ่ะ
ก็เข้ามาในลิฟต์ รวดเร็วทันใจ ลิฟต์จะเป็นประตูสองฝั่งครับ ขึ้นมาถึงชั้น สี่สิบ ก็จะมาเจอวิวใน พี เอ็ม สองจุดห้า ซะหน่อย สูดดมให้เต็มปอดแล้วเราจะไปนั่งจิบกาแฟอ่านหนังสือกันในคาเฟ่นะครับ โดยที่ชื่อร้าน อ่า Paper Plane Project นี่นะครับ เข้ามาบรรยากาศค่อนข้างจะชิลๆ ดูเหมาะกับการนั่งทำงานได้ทั้งวันครับ
ความหอมของดาร์กช็อกโกแลต
ชิมแล้วเหรอ เอาใหม่ได้ไหม เอาอีกรอบได้ปะ
อะไร
ชิมอีกรอบ
เราต้องจิบก่อน
อืม เขาให้เลือกความเข้มปะ
สัมผัส นี่โน้ตแรกเลยมันขึ้นมาแบบดาร์กช็อกโกแลตนะครับ เข้มๆ ต่อมา aftertaste มีกลิ่นความกลิ่นค่อนข้างแบบหุ่นไอดินตามมา
หุ่นไอดิน
ใช่
อันนี้จริงจังหรือโจ๊ก
ช้า แบบบางๆ จริงจัง มันจะมีความ acidity ที่จะทำให้น้ำลายสอตอนหลัง
อ่า
เหมาะกับการนั่งอ่านหนังสือก็จิบค่อยๆจิบ มันจะเพิ่มโน้ตบางอย่างจะเตะจมูกคุณปึ้งใน
อืม
สีของตัวกาแฟน่าจะเป็น House Blend ที่นี่
นี่นะเมนู ลองสแกนดูเมนูก่อนได้นะครับ ชื่อร้านอะไรนะครับ
ชื่อร้านข้างหน้าบอก
Paper Plane
Paper Plane Project
Project
Forty Floor
forty floor
Forty Floor ที่อยู่ที่ตึก
ที วัน
ทีวันทองหล่อมาได้พาสาวมาเดทได้นะครับ นี่เจ้าของช่องนะครับเชิญชวนนะค่อยๆกินนะครับเพราะว่ามีน้อย
วันนี้มาทำอะไรอ่ะ
วันนี้มาอ่านหนังสือ
ไหนหนังสือ
ในวันหยุดที่เราทำงานอย่างหนักหน่วงนะครับ กับพี่แซม วันหยุดเราไม่นอนว้า Conversation on Love ด้วยรักและพูดคุยถึงสิ่งเหล่านั้น
เกี่ยวกับความรักกันเหรอ
เกี่ยวกับความรักรักในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงคนรักครับหมายถึงคนแปลกหน้ามิตรภาพครอบครัว
อ้าวเหรอ
การสิ้นสุดลงและการเริ่มใหม่นี่
เฮ้ย ใช่เหรอ
เขียนอยู่เนี่ยเขียนอยู่
อีกเล่มก็ไม่ต่างอะ Love Life ศิลปะ การโอบรับรักที่ใช่ คือจบเล่มนี้แล้วเราจะไปเป็นโค้ชนะ
ซึ่งเราเป็นอยู่แล้ว
เราจะไปเป็นเราเพิ่มความรู้
เราจะแข็งแกร่งขึ้นและไปต่อเออ
เป้าหมายของเราคือเป็นโค้ชใครมีปัญหาเรื่องความรักปรึกษาได้
ได้ได้แต่ถ้าเรื่องของตัวเองไม่รอดนะครับ อยู่ที่นี่ทั้งวันเลย
I wish that I could cough out my emotions in a healthy manner and just become the right person that actually matters. And every day I drive my car to my little job, and I find some peace in the stations that I throw on. But I wish there was a song with your name as the title. Oh yeah. I wish there was a song with your name as the title. Oh yeah. Ooh, la, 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 la. And the moods that I hate, I tend to embrace.